เนี่ยภูมิธรรมเผยเที่ยงนี้ออกคำสั่งเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ออกจากพื้นที่ห้ามเข้าไปเมียวดี อะไรก็เลยไม่เข้าใจไง ไล่ยังไม่เข้า ออกคำสั่งเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกจากพื้นที่ห้ามเข้าเมียวดีแปลว่ามันอยู่ในไทยเหรอ ห้ามเข้าเมียวดี
พื้นที่ห้ามเข้า
ไม่ทำอยู่ในไทยอยากจะเข้าไปปล่อยมันเข้าไป
แล้วก็
เอายังไง
วันพุธมั้งวันมาฆบูชาผมก็จะไปที่ทางปอยเปตนะครับเท่าที่ทราบขณะนี้ก็คือว่า
แต่ยังไม่สรุปว่ามีความผิดเป็นพลเรือนหรืออะไรเนี่ย ทั่วประเทศมีเครือข่ายกว่า 300 ถึง400 คน
เขาคิดว่าทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีอยู่เนี่ยก็ลดขนาด
เอาเนี่ย อันนี้โคตรสำคัญเลยน้อง
ค่ะ
ลงเพราะว่าการใช้ไฟต่างๆ
ไหนเที่ยงนี้ออกคำสั่ง แล้วเราสั่ง call center ได้เหรอ ฮะ
ก็ถือว่า
อา
อันไหนฟังสดกันเลยเนี่ยฟังพร้อมผมเนี่ย
น่าจะได้ผลดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ วัน พุธมั้งวันมาฆบูชาผมก็จะไปที่ทางปอยเปตนะครับ เท่าที่ทราบขณะนี้ก็คือว่าเขาคิดว่าทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีอยู่เนี่ยก็ลดขนาดลง เพราะว่าการใช้ไฟต่างๆมันก็ไม่เสถียรนะครับ เรื่องของเน็ตต่างๆก็มีปัญหา ถึงแม้ก็จะใช้ดาวเทียมวงจรต่ำอยู่บ้างก็ตาม อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ต้องกดดันกันไป ขณะนี้ทางฝ่ายพื้นที่เขาประเมินว่าต้องลดระดับลงหรือไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนจุดนะครับ เท่าที่เรากำลังตามอยู่ขณะนี้เราก็ดูว่าจุดไหนบ้างที่จะมีปัญหา ส่วนเรื่องที่จะปิดชายแดนไม่ให้สินค้าไทยเข้าไปเนี่ย อันนี้เราไม่ต้องห่วง เพราะจริงๆเขาพึ่งเรา ไม่มีสินค้าไทยเข้าไปเขาก็เหนื่อยยากเหมือนกัน ยิ่งขณะนี้ชายแดนส่วนตรงนั้นเขาก็ต้องอยู่ในกระบวนการสู้รบอยู่แล้วเนี่ย เขาต้องการยุทธปัจจัยต้องการอะไรหลายอย่าง เพราะฉะนั้น ไม่ได้เป็นปัญหาเลย ไม่ได้มีผลต่อการที่จะทำให้เราลดความกดดันหรือลดความรุนแรงในการจัดการปัญหาให้เด็ดขาดลงไปเลย นะครับ ส่วนที่ปอยเป็ดเนี่ยตามการข่าวเราก็ทราบว่ามีตึกมีแหล่งอยู่ที่ในการทำเรื่อง call center รู้ตัวคนที่เกี่ยวข้องแล้ว ขณะนี้ รายชื่อหรือกลุ่มเครือข่ายต่างๆเนี่ย เท่าที่เราได้รับรวมทั้งหมดทั้งในนอกประเทศรวมกันก็ 300-400 เครือข่ายนะครับ รายละเอียดของเรากำลังดำเนินการตรวจสอบทางลับอยู่ นะครับ ถึงแม้จะรู้หรือจะมาพูดหรือจะโวยวายยังไงก็ตามเนี่ย ยังไงก็ต้องมีหลักฐาน เพราะเราจัดการตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ ต้องมีหลักฐาน ไม่ใช่อยู่ๆมาพูดแล้วว่าตรงนั้นตรงนี้แล้วก็แนะนำกันไปเรื่อยเปื่อย เอาหลักฐานมา ถ้าคิดว่าตัวเองมีหลักฐานอะไรที่จะพูดก็เอามาเสนอ
ประเด็นนั้นอยู่ไหน
มีหลักฐานชัดเราไม่ปล่อยไว้แน่นอน แต่ว่าพูดลอยๆเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติไม่ได้ คือไปถึงลอยๆไปจัดการเขาเนี่ยเขาฟ้องกลับมาเจ้าที่ตายหมดนะครับ เพราะนั้น อย่าไปเขียนข้างนอกหรืออย่าไปจินตนาการ มีอะไรที่คิดว่าเป็นปัญหามายื่นเราจะจัดการ ถ้ายื่นเราแล้วไม่จัดการเอาหลักฐานแฉให้ทุกคนดูแล้วคิดว่าเหมาะสมต้องจัดการแล้วไม่จัดการเนี่ยค่อยมา ตำหนิหรือมาจัดการกับรัฐบาล
รัฐมนตรีคะคนไทยที่ถูก
บอกว่าจะเรียกคนที่จะมีคำสั่งเรียกคนที่มีข้อกล่าวหาจากออกจากพื้นที่ค่ะ ตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะ
ก็เดี๋ยวเที่ยงรอคำสั่ง
ก็คือเรียกนี่คือเรียกเหมือนว่าเป็นหมายเรียกหรือว่ายังไงคะ
มีจำนวนมากไหมคะ
เดี๋ยวรอคำสั่งนะ
อืมกี่คนคะพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
ก็เท่าที่ดูตามที่เหมาะสม
ท่านรองคะหมายถึงคนพวกนี้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการคอลเซ็นเตอร์
ก็ยังไม่สามารถไปสรุปขนาดนั้นได้แต่เราคิดว่าอาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องหรือมีบทบาทมีอะไรต่างๆก็คิดว่ายังไม่ได้สรุปว่าเขามีความผิดอะไรแต่ว่าก็ขอให้ออกจากพื้นที่ก่อนเพื่อเราจะได้ทำงานได้สะดวก
ตรงนี้จะเป็นพลเรือนทั้งหมดหรือว่ามีส่วนราชการด้วยคะ
เดี๋ยวขอรอคำสั่ง
แปลว่าลักษณะคำสั่งคือให้ออกจากพื้นที่เฉยๆยังไม่ได้แจ้งความผิดใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้ออกจากคำสั่งจากบริเวณพื้นที่ที่มีบทบาทอำนาจอยู่ แล้วก็ห้ามข้ามไปฝั่ง เมียวดี ครับเรื่องอื่นๆเรื่องนี้พอแล้วแค่นี้
ได้ประเมินในเรื่องของการตัดไฟ น้ำมันอินเทอร์เน็ตบ้างหรือยัง
เดี๋ยวรอรายละเอียดเดี๋ยวเที่ยงนี้จะออกคำสั่งใช่ไหม ทำไมไม่บอกก่อน อันนี้รอติดตามด้วยใจระทึกสั่งให้ออกจากพื้นที่แต่ไม่ให้ออกแบบข้ามไปเมียวดีคือให้ออกจากประเทศนี้ไปวิธีอื่น ใช่ไหม
ใช่ไหม
คือใครยังไงเดี๋ยวตามดูอันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตต่อ
เนื้อยังไม่เข้ามาค่ะ
ผมจะปิดท้ายแล้วท่านผู้ชม เรื่องอื่นไม่เป็นไรแล้ว เอาเป็นว่าโดยสรุปเมื่อวานนี้ก็ไปจับที่สุรินทร์ ไปช่วยคน
ค่ะ คนจีน
จีน ที่ถูกจับโดยเวียดนาม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะชาวจีนก็คือในซูลีอายุ
อ้าว
29 ค่ะช่วยที่อำเภอเมืองสุรินทร์คือเขาโทรมาขอความช่วยเหลือบอกโดนลักพาตัวมาแล้วถูกบังคับให้ไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่กัมพูชาแล้วต่อมาตำรวจก็ขยายผลต่อค่ะก็ไปจับมีคนเวียดนามหลายคนเลยที่โดนจับ
นั่น ท่านผู้ชม